นะครับ ต่อไปพี่เต้ครับพี่เต้
โอเคครับก็พี่เต้นะครับคุณากรพลบงเนาะตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาป.เอกเป็นนักวิจัยแล้วก็เป็นนักศึกษา <laughs> คือเวลาอย่างมากก็ประจำหลักๆก็จะอยู่ F4 เหมือนกันนะครับผม
คนถัดไปดีกว่าคนถัดไปนะครับอาชีพถัดไป ตอนนี้มี เหลือเป็นอาชีพ ถ้าเกี่ยวกับทางด้านการเรียนการสอนอะไรนี้ก็จะเป็นพี่เต้เนาะ พี่เต้ก่อนดีไหมครับ ครับพี่เต้
ต่อก็ได้มันน่าจะคาบเกี่ยวกันอยู่โอเค ก็ถ้าย้อนกลับไปเนาะก็พี่ก็น่าจะอยู่กับอาจารย์โอ๊ตเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่นานมาก เนาะก็คือตั้งแต่ม.ต้นนะครับอยู่กับอาจารย์โอ๊ตแล้วก็ป.ตรีก็เป็น
แต่ม. ต้นครับ
roommate กัน อาจารย์โอ๊ตก็จะอยู่ประมาณสายธรรมะพี่ก็จะสายธรรมประมาณนั้น กันก็เกรดอาจารย์โอ๊ต จะเรียนไม่ค่อยพัฒนาการเท่าไหร่ก็จะอยู่ 4.00 อะไรอย่างเงี้ย ของพี่ก็จะแบบลงมาเรื่อยๆไม่ใช่เป็น curve ลงมานะ exponential ลงมาเรื่อยๆ คือจากเริ่มต้นสูงแล้วก็จะลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆจนสุดท้ายคือตอนแรกเข้าป.ตรีก็จะเป็นได้ทุนสควคเนาะก็คือ แต่ก่อนอยู่โรงเรียนประจำแล้วก็โดดโรงเรียนหนีโรงเรียนมาสอบแล้วก็ได้ฟุกได้ทุนก็เลยมาเรียนป.ตรี แล้วก็เรียนไปเรียนมาก็หลุดทุนตอนปี 4นะครับ ก็ตอนแรกสควคก็คือเป็นสควคที่จบแล้วต้องไปเป็นครูเหมือนคุณครูแอร์ เนาะแต่ว่าพี่หลุดทุนแล้วก็เลย มองว่าจะทำอะไรต่อตอนนั้นก็เลย คือโดยตัวที่เราไม่มีทุนอ่ะเราก็เลยต้องมองหาว่าเราจะทำอะไรต่อ จะเรียนต่อดีไหมตอนแรกก็เล็งไว้ว่าอาจจะมามรสแต่ตอนปี52แต่ปรากฏว่ามันก็ ตอนนั้นอ่ะเรารู้แต่ว่าค่าเทอมมรสแพง แล้วมันยังไม่มีทุนเยอะแต่ว่าเรารู้ว่าที่เชียงใหม่มีก็เลยกลายเป็นว่าไปต่อโทที่ม.เชียงใหม่ นะครับแล้วก็พอจบโทที่ม.เชียงใหม่แล้วก็พอดีอาจารย์พนมศักดิ์เนาะหัวหน้าสาขาเรานี่แหละ เพิ่งมาบรรจุอยู่นี่พอดี ก็เลยได้คุยงานกันก็เลย พี่ก็เลยมาเรียนเอกอยู่นี่นะครับกับอาจารย์พนมศักดิ์ตั้งแต่55เนาะก็คือตอนนี้ก็คือโดยตัวงานตอนนี้ก็คือหลักๆก็ยังก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นนักวิจัย นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังทำอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของ Start Up เนาะเนื่องด้วยว่าโดยตัวงานวิจัยของพี่เนี่ยจะเป็นการทำพวกเครื่องมือแพทย์ นะครับดังนั้นเราก็เลยมองว่า เอ๊ะงานที่เราทำตอนวิจัยเนี่ยเสร็จแล้วเราจะไปยังไงต่อ ก็คือมันก็เลย เกิดประเด็นหรือว่าเราจะทำยังไงทำให้ งานของเราเนี่ยขายได้หรืออะไรมันก็เลยจำเป็นต้อง ไปเรียนรู้เพิ่มเติมก็คือไปเรียนรู้อยู่ไหนก็คือไปเรียนที่เซด้า นะครับพวกเราน่าจะรู้จักเซด้าเนาะอยู่ F1 อ่ะ ก็คือตอนนั้นเขาจะช่วยบ่มเพาะพวกในเรื่องของ entrepreneur นั่นเองก็คือผู้ประกอบการนะครับ ก็คือโดยตอนแรกเนี่ย มันจะมีเรื่องด้วยเราเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันหมดไม่ว่าพี่หรือเพื่อนๆหรือน้องๆทุกคนต้องเป็น โดยความคิดของนักวิทยาศาสตร์มันจะคิดแบบเหตุผลธรรมดา แต่ว่าพอในลักษณะของพอเราไปทำเป็นผู้ประกอบการเนี่ย เราจะคิดเอาเหตุผลตรงๆของเราเนี่ยไม่ได้ เราต้องไปคิดกับคนอื่นไม่ใช่คิดเผื่อเขาด้วยต้องเป็นการคิดแบบว่าไปถามเขาจริงๆเหมือนแบบเป็นการไปสอบถามจริงๆลงพื้นที่จริงว่า สมมุติเราทำของออกมาเนี่ยงานวิจัยของมาเนี่ย เราคิดเองอะยังไงก็ขายได้แน่นอนเนี่ยตัวนี้ยังไงก็ขายได้ แต่ในความเป็นจริงอะพอเราไปถามเขาก็จะบอกว่าดีนะ ซื้อไหมไม่ซื้อ อันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบ มันจะเริ่มมาแบบเหมือนทำให้เรารู้สึกเอ๊ะทำไม เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราคิดแบบนี้แล้วก็ลักษณะของผู้ประกอบการเขาจะคิดอีกแบบหนึ่งนั่นเอง เนาะก็ ต้องไปเรียนเหมือนไปเรียนใหม่อะเรียนในเรื่องของเนื้อหาผู้ประกอบการหลายๆอย่างนะครับก็ตอนนี้ ก็เลยตอนนี้ก็ ตั้งบริษัทด้วยนะครับก็คือเนื่องด้วยได้ทุนมา2ตัวนะครับก็คือตั้งเป็นบริษัท2บริษัทขึ้นมา เพื่อรับทุนทำเป็นลักษณะของ Start Up ขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการที่หา VC มาลงร่วมลงทุนด้วยนะครับ ตอนนี้
อะไรคือ VC ครับ
ก็จะ VC ก็คือเป็นนักลงทุนเนาะ ก็คือเป็นนักลงทุนธุรกิจนั่นเองก็คือนั่น ในลักษณะของการทำธุรกิจมันเหมือนว่าเรามีของอะแต่เราไม่มีเงินในการที่จะทำต่อไป ดังนั้น เราก็ต้องหาผู้ร่วมลงทุนมาร่วมกับเราโดยที่เหมือนให้เขา สมมุติเราตั้งบริษัทเนี่ยเราถือหุ้นเท่านี้ถ้าเขามาลงทุนเท่านี้เราจะให้หุ้นเขากี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองในลักษณะ VC ก็คือเขาจะมาลงทุนกับเราแล้วเมื่อเขาเห็นว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันโตไปแล้วมันขายได้หรืออะไรเงี้ยมีรายได้มาปุ๊บ เขาก็จะขายหุ้นเราต่อให้ VC คนอื่นอะไรเงี้ยมันเป็นในเรื่องของการระดมทุน นะครับมันก็ตอนนี้คือถ้าเราสามารถหา VC ได้งานก็จะไปเร็วมากแต่ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่าง process อยู่นั่นเองนะครับตัวนี้ ใช่ ก็จะประมาณนี้ครับ
แล้ว ปัญหาตอนนี้มีนอกจากหา VC ไม่ได้แล้วมีอะไรบ้างที่แบบว่าตอนที่ทำงานตอนนี้มีแบบว่า
อ๋อ
ตอนนี้มีหลายคนนะเท่าที่ถามดูก็คืออยากจะทำอาชีพ
ที่
Start Up กันหลายคนอยู่นะ ก็เลยมี
ถามว่า Start Up แบบดีไหมมันดีมันภูมิใจนะแต่ว่าเหนื่อยไหมบอกเลยว่าเหนื่อยจนไหมจน คือ เนื่องด้วยมันเหมือนกับถ้าเราทำวิจัยเราก็ต้องเขียนขอทุนเนาะ เหมือนกันแหละพอเราทำ Start Up เราก็ต้องเขียนเหมือนกันเพื่อไป pitch เหมือนกันพอได้เงินมาเนี่ย เงินอย่างพี่ได้มาของกระทรวงเนี่ยได้มา 1.5 ล้านอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเขาจะให้เงินก้อนเรามา เราต้องออกก่อน แล้วค่อยเอาใบเสร็จไปเบิกอ่ะ ดังนั้นมันมีการเข้าแบบว่าเข้าเนื้อตัวเองอยู่แล้ว บางทีแล้ว เขาบอกว่า เราออกไปก่อนเนี่ยเราสมมุติเราออกไปประมาณ300,000อย่างเงี้ย แล้วทีนี้ทำเรื่องเบิกใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือน
อืม
กว่าจะได้เงินกลับคืนมาดังนั้นช่วงนั้นอ่ะมันจะเริ่มแบบเราจะเริ่มดาวแล้ว เฮ้ยทำไมเงินได้ช้านู่นนี่นั่นเราไม่สามารถทำอะไรได้อย่างเงี้ยงานก็จะช้าไปอันนี้คือมันเป็นก็คือเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งอ่ะถ้าในการทำ Startup แบบนี้ครับผม แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่มีทุนอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมว่ามันเป็นไปได้ง่ายอยู่ขอแค่แบบว่าเรามองให้ออกว่า สิ่งที่เรามีเนี่ย มันตอบโจทย์ที่เขาลูกค้าต้องการไหมหรืออะไรประมาณนั้นมากกว่า
อืม
ใช่ เพราะตอนนี้ก็เข้าเนื้อเยอะเหมือนกัน
โอ้ ครับแล้วมีอะไรแนะนำไหมว่าตอนที่เข้าเนื้อความรู้สึกตอนนี้เราจะชนะความรู้สึกนี้ได้ยังไง
ก็พยายามจัดการคือหลังจากเรา มันเข้าเนื้อครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะเราต้องจัดการยังไงเพราะในการ อย่างเช่นแบบตอนแรกที่มันเข้าเนื้อมาโอเคเราพอเราเบิกเงินได้มาแล้วเราก็โปะ พอจะ เบิกอีกทีอ่ะมันก็จะเข้าเนื้อรอบสองแต่ว่าเราก็ต้องมีการจัดการวางแผนว่า เอ๊ะเราจะต้อง แบ่งเงินกักไว้นะเพื่อสำรองว่า standby ไว้ว่าอีก2 เดือน3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีค่าอะไรใช้จ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่ก่อนอย่างก้อนแรกเรามาได้มาเงี้ยเราก็ไปจ่ายเลยซื้อของ สมมติเบิกเราทำเบิก300,000อย่างเงี้ยเราได้เงินมา300,000ซื้อของไปก็ไป200,000กว่าเกือบ300,000แล้วนั้นก็แทบไม่เหลือละ ดังนั้นเราก็ต้องมาจัดการ วางแผนดีๆว่าเราก็ต้องซื้อของในงบเท่านี้นะแล้วก็กันไว้เผื่อ ว่าเวลาเบิกเงินงวดต่อๆไปหรืออะไรเงี้ย มันจะต้องใช้เท่าไหร่บ้างเพราะว่า ถ้าพอ Startup เนี่ยพอในรูปแบบของบริษัทแล้วอ่ะเรามันไม่ใช่ว่าเราตัวคนเดียวมันจะต้องมีค่าลูกน้อง ค่าบริษัทค่าเช่าค่าอาคารสถานที่ค่าอะไรต่างๆมันจะเยอะมาก มันก็ต้องมาคิดใหม่ครับ ก็คือบางทีอ่ะเรา ทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันสไตล์นักวิทยาศาสตร์คิดง่ายๆเอาเหตุผลสั้นๆจบ แต่ว่าพอเป็นผู้ประกอบการมันจะต้องมาคิดแบบ เยอะยิบย่อยมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วต้องวางแผนยาวๆอ่ะ ใช่เพราะว่าบางที เงินหรือรายได้ที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ เป็นงวดต่องวดตามเดือนเหมือนเงินเดือนนักวิจัยหรืออะไรเงี้ยประจำ นั่นเองนะ
ก็คือต้องมีการวางแผนทางด้านการเงินเนาะแล้วก็มองเผื่อไปข้างหน้าเผื่อ
ใช่ ใช่ใช่
เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันซึ่งคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วกับโครงการ
ใช่
Start Up ใช่ไหมครับก็คือ
ใช่แล้วก็ทางที่ดีอ่ะเนื่องด้วย หลายคนเป็นนักวิทย์อย่างเงี้ยแนะนำว่าให้หาคนที่มีความรู้เรื่องStart Up หรือเป็นเรื่องการตลาดให้มาเป็นที่ปรึกษาของเราจะดีกว่า เพราะว่าเราก็จะได้ โฟกัสไปที่ตัว tech หรือตัว product ตัวงานของเราที่เราทำแบบนี้มันจะสบายขึ้นเพราะอย่างตอนนี้ก็คือ
อืม
อย่างพี่ตอนนี้พี่ได้รุ่นพี่คนหนึ่งที่แกเป็นนักการตลาดที่ดู แกเป็น นักการตลาดก็เป็น VC ด้วยที่ดูให้อภัยภูเบศรอยู่ มาเป็นที่ปรึกษาให้อะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มสบายแล้วว่าอย่างปกติเราจะหา VC เราต้องแบบไป pitch เองหรือไปพูดเองอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็ให้พี่แกจัดการให้เราดูแลแค่ในส่วนของพวก product หรือตัว tech ของเราที่เรา ทำ ประมาณนั้น
ก็คือต้องมีทีมงาน
ใช่ใช่ต้องมีทีมใช่
มี connection เนาะที่ดีด้วย
ใช่ประมาณนี้ใช่แล้ว connection
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึง
ในเรื่อง Start Up เนี่ย connection ก็ต้องเข้มแข็งพอสมควรเพราะมันอย่างว่ามันเป็นการหาเงินเพื่อ มาลงทุนอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นสมมุติว่า อย่างที่ อันนี้พูดได้เนาะเพราะว่ายังไม่ได้เงินมาหรอกแต่ว่าเสนอไปแล้วอย่างเราตอนนี้เราเสนอไปว่าเราขอ VC มาลงที่50ล้าน
เอา
กับเรา ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ process อยู่กำลังรอข่าวอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าสมมุติเราได้มา50เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้เต็มนะมันก็จะต้องมีแบบแบ่งรายทางให้ นู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลาย process เหมือนกัน นะครับเพราะว่าเราต้องไปจ่ายให้ connection คนนี้เพราะ connection คนนี้เขาก็จะไปดึง VC คนที่ใหญ่กว่ามาให้เราอะไรอย่างเงี้ย ใช่ดังนั้นคนที่เป็นที่ปรึกษาให้เราเนี่ยต้องมี power แข็งแรงพอสมควร
อืม
นั่นเองแต่ว่าถ้าไม่มีเลยเนี่ยเหนื่อยไหมเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยมากแต่ก็ต้องสู้
อะไร อืมเพราะมันเป็นอะไรที่ห่างจากเรามากเนาะเราเป็นนักวิทยาศาสตร์สำนักวิทย์
ใช่ใช่ใช่
คิดอะไรเป็นวิทยาศาสตร์แต่ทางด้านการทำธุรกิจ
ใช่
นี้เราไม่มีเนาะ mindset พวกนี้แล้วก็ทางที่ดีก็คือต้องหา connection แล้วก็คนที่มาร่วมทีมก็มี
คนในร่วมทีมก็คือหาคนที่มีประสบการณ์คนที่ผ่านกว่าอะไรเงี้ยมาปรึกษาถ้าจะลุยเดี่ยวๆโดยสายนักวิทย์อย่างเดียวอ่ะบอกเลยว่าเหนื่อยจริงเพราะเคยเพราะลุย
มันยากเนาะทำอาจจะทำได้แต่ยากอืม
ใช่เพราะลุยมาแล้ว2 ปีคนเดียวเหนื่อยแต่พอปีนี้ได้รุ่นพี่ที่บอกไปก็คือมาช่วยอย่างเงี้ยเราก็จะสบายขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าพวกเรา
แล้วมันจะเหมือน
เพื่อนพวกเราที่อยากจะเป็นสตาร์ทนะอยากจะทำ Start Up ตอนนี้ก็ ต้องมีเพื่อนต่างสาขาแล้วแหละใช่ไหม <laughs> ต้องรู้จักคนให้ได้หลายๆรูปแบบเนาะหลายๆสาขาวิชาใช่ไหมครับซึ่งพวกเรา นัก Physics น่าทำได้อยู่แล้วนะครับ
ใช่เพราะอย่างพี่ทำเครื่องมือเนาะเครื่อง
เนาะ
ดูจอประสาทตามันก็จะไม่ใช่ว่าเราทำแล้ว optic จบตอนนี้ก็คือเราต้องหาวิศวะมาช่วยเขียนโปรแกรมหาวิศวะมาช่วยทำระบบ Automation พวกอะไรอย่างเงี้ยไมโครคอนโทรลเลอร์หลายๆอย่างก็คือมันก็รวมเหมือนหลายๆศาสตร์นะมันก็ต้องหาทีมเยอะๆเหมือนกันกว่าจะออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเราต้องรู้จักคนเยอะๆไว้จะดีที่สุดครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องไปอย่างเนี้ยทำเครื่องมือการแพทย์เราก็ต้องไปคุยกับหมอด้วย ทีนี้หมอก็จะเป็นแบบ logic อีกแบบนึง เวลาคุยงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องมีการแบบว่าคุยกันปรับจูนกันให้ตรงกันด้วย
อ่ะ
ประมาณนี้
โอเคครับขอบคุณครับ